กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ การรีวิวสินค้า ด้วยมือถือแบบโง่ๆครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อ M SLAZ คันหล่อของผมนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปรับของที่สั่งไว้ครับ เสริมหล่อ M SLAZ สักหน่อยนะครับไปกันเลยครับ เรามาแกะกล่องกันเลย เอ้ย แกะซองกันเลย อ่า มาครับ อ่า จัดไป อันนี้ผมก็ได้แกะไปแล้วหน่อยนึงนะครับ เช็คของตอน ไปรับของนะครับ ก็โอเคครับ ไม่เสียหายอะไรครับ มา อ่า เรามารีวิวของกันนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ได้สั่งการ์ดแฮนด์จากร้าน เอ่อ ธนพลไซเคิลนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า ร้านธนพลไซเคิล ตามนี้เลยนะครับ ใครจะสั่งก็ สั่งได้นะครับ ไปดูครับ เขามีเว็บไซต์อยู่นะครับ เอ่อ หน้า Facebook ก็มีนะครับ มา เรามาแกะ ชิ้นไหนก่อนเลยครับ ชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า ชิ้นใหญ่ มา แกะยากพอสมควรนะ อึ๊บ หยิบชิ้นแรกกันออกมาเลย อันนี้ก็คือ เอ่อ คู่มือ การติดตั้งนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน ไว้ทีหลัง อ่า เรามาดู ชิ้นงานกันดีกว่า อ่า ชิ้นงาน นี่นะครับ อืม อันนี้เป็นขายึดก่อนนะครับ ขายึดการ์ดแฮนด์นะครับ อ๋อ เป็นเหล็กก้องแก้งก้องแก้งเลยนะครับ แน่นดีมาก อย่างว่าครับ ของแท้ของแท้ ผมบอกเลยว่าของแท้ อ่า ของแท้จาก M SLAZ นะครับ เอ้ย จากยามาฮ่า สั่งจากศูนย์เลยนะครับ อืม อ่า เนื้องาน โอเคครับ สวย ใช้ได้เลย แข็งแรง แข็งแรงครับ แข็งแรง แต่ ไม่กล้าเคาะกับปูนครับ เดี๋ยวเป็นรอยครับ อ่า อ่า เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลย อ่า ชิ้นต่อไปจะเป็น อืม ตัวการ์ดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขายึดนะครับ อ่า ตัวการ์ดแฮนด์นะครับ อ่า มาแกะกัน แกะยากอีกแล้ว อืม กระชากแม่ง ในถุงก็จะมี คู่มือการติดตั้งเหมือนเดิม โอเค วางไว้ ไว้ อ่า อันนี้เป็นชิ้นงานนะครับ ดูกันนะครับ ชิ้นงาน ชิ้นงาน อ๋อ อ๋อชิ้นงานสวยสดครับสวยสด อ่า ยังแจ่มครับยังแจ่ม แจ่มมากครับ สุดยอด อืม วางไว้ชิ้นแรกอ่ะ ชิ้นที่สองที่สอง อืม สอง โอเคครับชิ้นงานโอเคไม่แตกหักอะไร โอเค ปลอดภัยครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ ส่งของไปรษณีย์ต้องเช็คก่อนนะครับ มันแตกหักขึ้นมายุ่งเลยนะครับ ไม่รู้จะไปเอาคืนกับใครเลยนะครับ อ่าโอเค อ่า แล้วก็ งานโอเคครับ มีอะไรอีกบ้างวะ อ๋อลืมน็อตลืมน็อตลืมน็อตนี่ครับ น็อตยึดการ์ดแฮนด์นะครับ ของอ่าน็อต น็อตยึดการ์ดแฮนด์ น็อต ยึดขากับตัวแฮนด์ ขาขายึดการ์ดแฮนด์ยึดกับตัวแฮนด์ อ่า โอเค ก็ อืม ไงต่อ แค่นี้มั้ง แค่นี้ก็พอมั้งครับ อ้อเรื่องราคา อันนี้ พอดี ปกติปกตินะครับราคา สองพันหนึ่งร้อย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ อันนี้ ช่วงเดือนมกราครับปีใหม่ครับร้านธนพลไซเคิล ลดนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง วันที่ผมถ่ายนี่ก็สามสิบเอ็ดแล้วครับวันสุดท้ายนะครับ ก็จาก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับส่งฟรีด้วยนะครับ อ่า ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ผมจะไปลองใส่ก่อนแต่ถ้าใส่ได้ผมจะมา ถ่ายวิธีการใส่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ